สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามหนึ่งหก ไอ ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับผม เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก เบนซินนะครับผม คันนี้นะครับ ทางเรามีบริการ ขับรถไปส่งให้คุณลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ยุค เก้าสิบ เลยครับผม หล่อเหลามากครับคันนี้ รถมือเดียวออกห้างเลยนะครับผม สภาพสีนะครับ โดยรวมนะครับ เรียบร้อยนะครับผม สีสันเงางามนะครับ รถบ้านแท้นะครับ มือเดียวออกห้างครับผม น่าใช้ น่าสะสม น่าอนุรักษ์มากเลยครับคันนี้ สภาพสวยนะครับ สีโดยรวมนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่น่าเกลียดมากครับผม คันนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับ คุณลูกค้า เป็นเบาะหนังแท้นะครับผม สภาพนะครับ ไม่ขาดไม่ช้ำเลยครับผม เดิมๆเลยครับ มือเดียวออกห้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันต่อนะครับ เบาะหลังนะครับผม ใหม่มากครับผม แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม สดสดสวยๆ ใสๆเลยครับคันนี้ เดิมๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ คุณลูกค้ากว้างมากครับผม อุปกรณ์นะครับของเดิมนะครับ อยู่ครบหมดเลยครับผม ใส่ของใส่อุปกรณ์เครื่องใช้นะครับ ได้เยอะกันเลยทีเดียวครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผม สตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะขนาดไหนนะครับ โอเคครับ ติดแล้วครับ ชึ่งเดียวทีเดียวติดชึ่งเลยครับผม โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องเงียบมากครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับผม ไม่มีเยิ้ม ไม่มีซึมเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยครับ ไม่มีควัน ไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ และไม่มีน้ำท่วมครับผม เดิมจริงครับคันนี้คุณลูกค้า ครับผม คันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม จะขับใกล้ขับไกลทางเรายินดีเลยครับ หากขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนนะครับ บอกผมและทีมงานรถบ้านมงคลได้เลยนะครับผม ทางเรายินดีแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม